สวัสดีค่ะ พบกับช่องซุ้มลลิตาพาเพลินเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศช่วงปิดเทอมเนาะค่ะ ว่าน้องนิวนี่ช่วงปิดเทอมนี่เฮ็ดอิหยังแหน่ ให้ภาพมันบรรยายเด้อค่ะทุกคน ทุกคนพอสิเดาออกบ่ค่ะว่ามื้อนี้น้องนิวมาเฮ็ดหยัง แม่นแล้วค่ะ มื้อนี้มาตัดอ้อยนะคะ อันนี้ คุณยาย คุณยายที่ยังโสดแล้วก็ยังสาวนะคะ ตอนนี้คุณยายกำลังตัดอ้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าน้องนิวนี่เมื่อยค่ะ เลยนั่งพักเมื่อยแล้ว คุณแม่ก็อยู่ฝั่งทางพู้น ฝั่งทางพู้น สิตัดเป็นหน้าๆ ไปค่ะ มื้อนี้ได้มาตัดอ้อยแล้วก็มาเอาอันยอดอ้อยไปให้ตั๊กแตนพร้อมค่ะ เพราะว่าเฮามาตัดอ้อย เฮาก็สิบ่ลืมที่จะเอาไอ้ยอดอ้อยนี่ให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือยอดอ้อยที่เฮาจะเอาไปเลี้ยงตั๊กแตน ที่เฮาเอาไปให้ตั๊กแตนกินนะคะ ตอนนี้ก็โตใหญ่เบิดแล้วค่ะ ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทางอินบ็อกซ์ได้เด้อค่ะ
เจ็บก็บ่มีไผดู
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งตั๊กแตนค่ะ
ลมหนาวปลายเดือนตุลามาสะกิดที่หัวใจ ละอ้ายรู้สึกบ่นา ลมหนาวยังทำหน้าที่ อ้ายติบ่อวยหน้า